เป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะสำหรับ Rockstar ซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวของลิซ่าลาลิสาที่ตอนนี้มียอดวิวถึง 88 ล้านวิวแล้วค่ะ และเป็น MV ที่ทำลายสถิติโลก มียอดคนดู 24 ชั่วโมงมากที่สุดค่ะ แต่ล่าสุดค่ะ 8 กรกฎาคม 2567 มีรายงานว่ากาเบรียลโมเสสช่างภาพที่มีชื่อเสียงจากการกำกับผลงานให้กับไนกี้และ MV เพลงของศิลปินชื่อดังหลายคนค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือ Travis Scott ซึ่งได้โพสต์ผ่าน Instagram ส่วนตัวอ้างว่า MV เพลง Rockstar ลอกเลียนแบบผลงานของเขาค่ะ นอกจากนี้ยังบอกด้วยค่ะว่า MV เพลง Rockstar เลียนแบบ MV เพลง FEiN ของ Travis Scott ที่เขาเป็นคนกำกับค่ะ ซึ่งผลงานนี้ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม หรือเกือบ 3 เดือนก่อนลิซ่าปล่อยเพลง Rockstar ค่ะ เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นข้อความที่แฟนคลับคนหนึ่งของเขาส่งมาให้ระบุว่า ศิลปินหญิงเลียนแบบผลงานของคุณโดยไม่ให้เครดิตคุณ ฉันเคยฟัง FEiN ของ Travis Scott ฉันสังเกตเห็นว่าศิลปินหญิงคนหนึ่ง นั่นก็คือลิซ่าจาก Blackpink เลียนแบบคลิปจากมิวสิกวิดีโอของ FEiN อย่างโจ่งแจ้งโดยไม่ให้เครดิตคุณหรือ Travis Scott โดยเฉพาะเมื่อศิลปินคนนี้เคยพยายามลอกเลียนแบบสไตล์ศิลปินผิวสีมาก่อน หวังว่าคุณจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง นอกจากนี้ค่ะเขายังได้ลงภาพฉากกล้องแพนไปที่ลิซ่าและแดนเซอร์ในมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar มาเทียบกับฉากที่กล้องแพนไปยังเด็กๆในมิวสิกวิดีโอของ FEiN ค่ะ และยังมีรายงานว่าเขาได้ส่งเรื่องไปยัง LLOUD Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าแล้ว และได้เผยว่าเขาให้เวลาชี้แจงประเด็นดังกล่าวถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ งานนี้ค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเกิดความไม่พอใจค่ะ และได้ออกมาโต้แย้งเขา เนื่องจากมองว่าเทคนิคการถ่ายทำแบบนี้มีมานานแล้ว และหลายเพลงก็ได้มีการใช้มุมภาพเช่นนี้ ไม่ใช่แค่เพลง FEiN ที่เจ้าตัวกำกับเท่านั้น และยังได้แสดงความคิดเห็นว่าหาก Rockstar ก๊อปผลงานของเขา เขาก็ก๊อปผลงานอื่นที่มีมาก่อนเขาเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะทาง LLOUD Entertainment ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ